ผมถามกลับเลยแล้วกันว่าคุณชอบทำของง่ายหรือของยาก ตอบพร้อมกันสิฮะ ง่ายใช่ไหมครับ ใครๆก็ชอบทำอะไรง่ายๆ The iCon Group ครับ มีระบบที่ทำให้คุณทำงานออนไลน์ได้ง่ายมาก มีเว็บไซต์อัจฉริยะครับ ที่คุณสามารถสั่งของได้แบบทันที เขามี Fulfillment Dropship คอยส่งของให้อีก และยังมี AI อัจฉริยะในการดูแลลูกค้าให้กับคุณ ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ เขายังดูแลคุณต่อครับ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ อยากจะเรียนรู้ให้ตัวเองเป็นนักธุรกิจออนไลน์ เขามีระบบในการพัฒนาคน การพัฒนาคนนั้นใช้เงินเยอะ ใช้เวลามาก แต่ที่นี่จริงใจกับคุณครับ เขาจะพัฒนาคุณให้เติบโตในเส้นทางออนไลน์อย่างแท้จริง ยังไม่หมดฮะ ตัดราคาล่ะ โอ้โห อันนี้เป็นปัญหาสุดคลาสสิกของในวงการอาหารเสริมเลยแหละ หลาย ๆ แบรนด์เจอกันจนอ่วมเลยสำหรับการตัดราคาเขาก็เจอเหมือนกัน แต่ที่นี่เขามีทีมมอนิเตอร์ทางออนไลน์ แล้วก็มอนิเตอร์การตัดราคาอย่างจริงจัง ถ้าเขาเจอเขาจะจัดการด้วยกฎหมาย เขาจะดำเนินคดีอย่างเข้มข้นกับคนคนนั้นครับ ธุรกิจของเขาจดสคบถูกต้องหรือเปล่า จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่า สินค้ามีเลขจดแจ้งมีอย.ไหมตรวจสอบได้ถูกต้อง 100%นี่เลยฮะคือระบบของ The iCon System ที่ผมยืนยันว่ามันง่ายจริง ๆ ง่ายครบจบที่เดียวครับ